อันนี้ก็ชัยชนะ นะทั้งสองฝ่ายนะ รักในสิ่งเดียวกันคล้ายกันนะคะ เป็นคู่แต่ปางก่อนนะลักษณะคู่แต่ปางก่อนนะจะทำอะไรที่คล้ายๆกันเพราะว่าเคยร่วมใช้ชีวิตกันมาแต่ปางก่อน สวัสดีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะราศีธนูธาตุไฟ คนโสดค่ะวันที่1ถึง15 มีนาคม 2565 ค่ะ ภาพรวมค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามกันนะคะเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ภาพรวมของการงานการเงินความรักของคนโสด ก็ไปเกี่ยวข้องกับราชินีพระจันทร์นะได้รับมรดกตกทอดมานะคะ งานบริการงานจินตนาการสร้างสรรค์ เล็งไปที่การเงินรายได้มั่นคงเลยค่ะ ในรอบ 30 ปีต่อมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 ก็ได้ พบกับกองล้อหมุนเวียนขึ้นนะคะวาสนาดีขึ้นแล้วค่ะ ได้ลงมือทำนะภายใต้ของพรหมลิขิตรวยไม่ทนจนไม่นานก็รวยแล้วนะคะสุขทุกข์เป็นเรื่องชั่วคราว การเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปทำให้การเงินได้ รับกับความมั่นคงได้เงินก้อนโตมากเลยค่ะ มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน งานเกี่ยวข้องอสังหา งาน work from home ได้ใช้สติปัญญากับ จินตนาการงานศิลปะนะคะเป็นผู้มี อารมณ์ ดีนะคะได้ทำงานศิลปะ ได้เกี่ยวข้องกับวิชาการศาสตร์เก่าแก่เร้นลับนะคะมีรางสังหรณ์ก็ได้ รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำการค้านะเป็นมรดกตกทอดมา เป็นคนจิตใจ นิ่มนวลยินดีในการรับใช้บริการก็ได้รับนารีอุปถัมภ์นะคะเกื้อกูลการงาน มั่นคงค่ะต่อยอดไปถึงวันที่ 1 มีนาคม 66 เลยนะคะการค้านี้การเงินก็ได้ทำการติดต่อค้าขาย ที่เป็นตัวของตนเอง พรหมลิขิตจัดให้ก็ได้หมุนเวียนเอาคนรักจากอดีตชาติแต่ปางก่อนหมุนเวียนมาเจอกันใหม่อีกครั้งค่ะเป็นความรักที่แรกพบ หมุนมาเจอกัน ก็ได้พบกับ ความรักใคร่นะคะ กับบริวาร นะตนเองก็ได้เรียนรู้ใฝ่รู้ได้ทำการงานจับกลุ่มของตนเองขึ้นมาเลย งานนี้ก็มีความโดดเด่นเป็นตัวของตนเองใฝ่รู้เรียนรู้นะคะ การงาน ก็ได้ทำงานใหม่ๆนะมีธุรกิจเริ่มต้นเป็นของตนเองทำให้ ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตมาเยือนอีกครั้งพบรักถูกใจ และพร้อมกับการหาการเงินรายได้ไปด้วย รักที่ถูกใจกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะก็ อายุ แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ คนโสดนะคะที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็เพราะว่าถือเกียรติยิ่งในศักดิ์ศรีนะไม่ยอมลงจากคานนะถ้าไม่ให้ได้เป็นหนึ่งเดียว อันนี้ก็ทำมาหารายได้ขยันเป็นเศรษฐีแล้วนะคะ การเงินมันเพียรเก็บออมก็ได้เป็นเศรษฐีที่รู้จัก เก็บออมจับจ่ายใช้สอยนะก็มุ่งมั่นต่อไป กับการหาการเงินรายได้กับธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะหลักแหล่งที่อยู่อาศัยได้เริ่มต้น กับ สิ่งใหม่ๆนะคะ อีกฝ่ายเขาเป็นใครอีกฝ่ายเขาก็เป็นนักเดินทางนะคะ ร่างกายกำยำแข็งแรงนะคะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลชาวยุโรปนะคะ ก็เขานี้ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานสุขภาพดีมากร่างกายกำยำแข็งแรงบุคลิกแกล้วคล่องว่องไวนะคะกระฉับกระเฉงเป็นนักต่อสู้นะคะ เป็นนักเดินทางอันนี้ก็ได้เดินทางค้าขายมามากมาย ก็เป็นผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค อันนี้ก็เป็นคู่กันแต่ชาติปางก่อนหมุนเวียนมาเจอกันอีกครั้งนะคะ การค้าที่เขาทำมายาวนานจากการเดินทางนี้ก็ได้ ไปศึกษาเรียนรู้ นะในรอบ30 ปีเนี่ย ก็ นี่นะ มีวัยที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่เขาก็เป็นครูบาอาจารย์นะคะรุ่งเรือง กับการค้า เป็นเพื่อนเก่ากันค่ะ สิ่งที่เขาได้มา ก็ได้ลาภผล จากการเดินทางทำงานประจำงานรูทีนนะเป็นผู้ที่ ศึกษาเรียนรู้วิชาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการที่ เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอันนี้หมุนเวียนมาเจอกันรวยไม่ทนจนไม่นาน สุขทุกข์เป็นเรื่องชั่วคราว นะ เขาคนโสดนี่ไม่ได้โสดจริงนะ ผ่านเคราะห์ในการแต่งงานมาแล้วไม่สมรักนะคะ ก็ยังโสดต่อไปอยู่เพราะว่าคราวนี้ สุขุมแล้วก็อยู่ในระเบียบประเพณีแล้วนะคะ ก็ได้ พบกับของขวัญของรางวัลที่ถูกใจอันนี้ รู้คุณค่า ของตนเองก็มีคนอื่นๆมารู้ค่ายกย่องให้เกียรตินะมีชื่อเสียงนะคะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อม การหมุนเวียนเอาคนรักแต่ปางก่อนมาเจอกันในรอบ30 ปีนี้นะคะคราวนี้ก็มีการเงินที่มีเข้ามาไม่ขาดสายกับงานประจำงานรับราชการทำงานเก่าแก่มายาวนานมีพลังเหลือเฟือค่ะ พลังนี้ก็ ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพและการงานเกี่ยวข้องกับงานวิชาการ งานสอนนะคะงานถ่ายทอดวิชาการงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็มีลาภเข้ามาสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยค่ะงานนี้มีพลังมากมายที่จะทำงานเก่าแก่ต่อไปก็ได้พบกับ คู่แท้เนื้อคู่แล้วมีเกณฑ์จะได้เดินทางจะได้แต่งงาน การสู่ขอมั่นหมายของคืนดีกับคนรักเก่านะคะ อันนี้การเงิน มีความมั่นคงนะคะ ได้ทำงานใหญ่โตนะคะมีธุรกิจเป็นของ ตนเองใหญ่โตมากความอุดมสมบูรณ์มาเยือนแล้วนะคะก็ วาสนาขึ้นสู่สูงแล้วถ้าพอใจแล้วก็ไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลค่ะ มีคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ อันนี้ก็ เกณฑ์เดินทางตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 63 กลับมาพบเจอกันแล้ว นะคะ เคยพบกันแล้วจากการได้เดินทางศึกษาเรียนรู้ในวิชาการเก่าแก่นะเขาเจอกันมาแล้วค่ะ จนถึงวันที่ 1 มีนาคม 66 นะคะก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางก็จะได้มา พบเพื่อน นะที่ จะนำพาลาภผลมาให้กันนะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเป็นคู่มิตรกันค่ะ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ คู่นี้ก็เขาก็มีการงาน ที่ ต่อสู้ฝ่าฟันมานะด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยนะจนมีความมั่นคงกับ ฐานะอาชีพนะเป็นผู้มีชื่อเสียงนะคะ เป็น มืออาชีพค่ะ คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะโอกาสจะได้แต่งงานนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะประสบการณ์ชีวิตก็รู้จักตัวตนของตนเอง เป็นหญิงก็แกร่ง ชายก็แกร่งนะคะนี้ มีความอดทนข่มกั้นได้สูงนะคะ ปรารถนาสิ่งใด ลงมือทำนะอันนี้ชัยชนะทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นผู้เข้มแข็งนะคะร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะอันนี้ก็ได้ ทำการงานที่ เกี่ยวข้องกับเลือดลมแข็งขันขยันเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรนะคะ อันนี้ก็ชัยชนะ นะทั้งสองฝ่ายนะ รักในสิ่งเดียวกันคล้ายกันนะคะ เป็นคู่แต่ปางก่อนนะลักษณะคู่แต่ปางก่อนนะจะทำอะไรที่คล้ายๆกันเพราะว่าเคยร่วมใช้ชีวิตกันมาแต่ปางก่อนทำอะไรเหมือนๆกันค่ะ ชัยชนะจะได้มานี่ก็ด้วยสติปัญญาเป็นคนรู้จักตัวตนของตนเองโอกาสนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตในภายภาคหน้าคนยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวรักจริงหวังแต่งก็ยกย่องให้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของสติปัญญานำมาต่อยอดต่อไปนะคะ ก็จะได้ใช้บุญของตนเองวางเฉยอุเบกขาก็ได้พบกับความสุขสงบนะคะมีเกณฑ์ก็จะได้พบคู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล คนที่ผ่านความรักมาแล้วก็คือเขานี่แหละนะ ก็ได้ทำการงานเหมือนกันนะคะงานเกี่ยวข้องกับงานใช้คำพูดติดต่อนะคะการค้าขายการเดินทาง อันนี้ชาว ธนูธาตุไฟก็ได้ทำการงานที่แคล่วคล่องว่องไวงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองเข้าหากับคู่ค้านะตนเองก็ได้ใฝ่รู้เรียนรู้ เป็น มิตรที่น่ารักของผู้คนนะก็ได้รับการสนับสนุน กับการงานที่ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะที่แคล่วคล่องว่องไวของตนเองนะคะรุ่งเรืองยศศักดิ์ตำแหน่งก็ได้ทำงานออนไลน์ค่ะงานค้าขายก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งก็ได้พบเพื่อน เป็นมิตรที่ดีแก่กันนะคะอันนี้โอกาสการเงินร่ำรวยมากเป็นเศรษฐีนะคะการเงินได้ก้อนโตนะคะตั้งแต่ ที่ได้ เริ่มทำตั้งแต่5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 ร่ำรวยการเงินมากเลยนะคะ อันนี้ก็โอกาสจะได้ลงจากคานผู้ ยิงถือเกียรติและศักดิ์ศรีถ้าไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวก็ไม่ลงจากคานโอกาสได้ลงจากคานนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจจริงนะไม่ ทำอะไรโลเลลังเลอันนี้เป็นคนที่ ปรับทัศนคติเข้าหากับอีกฝ่ายได้นะเรามีเกณฑ์จะได้ ยกย้ายเดินทางไกลได้ติดต่อค้าขายกับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ชาวราศีธนูธาตุไฟ มีการเงินได้มา จากงานเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมทั้งงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพและงานที่ใช้คำพูดเจรจานะคะกับคู่ค้ากรรมอาชีพการใช้คำพูด ติดต่อค้าขายทั้งใกล้ๆและติดต่อกับ เพื่อนเก่านะคะก็ อุปสรรคนี้ที่ยังมีอยู่นะก็คือ ยังห่างไกลกันนะคะ นะราชินีพระจันทร์เล็งไปที่ดาวเสาร์นะก็ เพิ่งมาเจอกันยังมีวันเวลานะห่างไกลกันอยู่เพิ่งจะเริ่มต้นไม่นานนะคะ ก็ได้พบกับ คู่มิตรนะคะ มุ่งมั่น กับการ งานนะพี่ รวยไม่ทนจนไม่นานอันนี้ก็มีเกณฑ์จะได้รถสักคันนะคะชาว คนโสด ธนูนะคะมีเกณฑ์ได้รถค่ะ คำแนะนำค่ะ Fluidity อนุญาตให้ตนได้ไหลไปตามสายน้ำแห่งชีวิต เพื่อสุขภาพที่ดีให้ความคิดตนเคลื่อนไหวอิสระดังสายน้ำไหลนะคะ สายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะคะกับสิ่งเก่าๆนะ ก็ การกลับมาพบกันใหม่ก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ปรับทัศนคติเข้าหาอีกฝ่ายนะคะเพื่อ สถานการณ์การคิดบวกค่ะ จดจ่อที่ลมหายใจทำสมาธิฤดูกาลความสุขกำลังมากลิ่นเสียงรสสัมผัสรับรู้ เปลี่ยนรูปไปตามฤดูกาลนั้นด้วยกายจิตวิญญาณรู้สึกดีๆ Grace สวยงามนิ่มนวลรู้สึกขอบคุณด้วยความนิ่มนวลชีวิตมีแต่การให้และเมตตานะจิตใจอบอุ่นใจดีมีเมตตาเป็นผู้ให้นะคะ มีความอบอุ่นค่ะก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวนะ วาสนาดีค่ะขึ้นแล้วนะคะนะทั้งสองฝ่ายที่มาเจอกันเนี่ย พอใจแล้วก็จะได้ รับยกย่องฐานะค่ะได้มีเกณฑ์ก็ได้พบคู่ฐานะดีนะคะการเงินดีมาเจอกัน ขอบคุณด้วยความนิ่มนวล คิดบวกค่ะเกรซจะอยู่เคียงข้างคุณเพียงแค่ผ่อนคลายเปิดใจยอมรับ ด้วยความกล้าหาญคนกล้าหาญมาเจอกันค่ะปรับปรุงตนยอมรับตนด้วยหัวใจจิตมีเมตตา นะคะสำนึกในบุญคุณค่ะ รู้เสมอว่าเกรซนั้นยินดีเมตตาผู้คนเท่าเทียมกันเสมอ Innocent กลับสู่ความบริสุทธิ์ของจิตใจถ้าเรามองชีวิตไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อยอิสระจากความคิดลบนั้นปลดปล่อยจิตวิญญาณติดปีกมีความสุขโลกสดใสเช่นที่เด็กทำยอมรับสิ่งดีและการให้ด้วยเมตตาเปิดใจกว้างสดใสสวยงามสู่ชีวิต ยินดีกับ นะคู่ แต่ปางก่อนนะคะคู่เหมือนกันค่ะจึงได้กลับมาร่วมใช้ชีวิตกันอีกครั้งค่ะวันเวลายังมีให้ ได้ เรียนรู้ปรับตัวเข้าหากันใหม่นะคะ ชาติที่แล้วกับชาตินี้ คนละเรื่องกันรู้แต่เพียงว่า สัมผัสรับรู้ได้ว่า ไม่ต้อง ปรับตัวอะไรมากมายนะเพราะว่า ได้ทำในสิ่งที่คล้ายๆกัน นั่นแหละคือที่มาของ เนื้อคู่แต่ชาติปางก่อนยินดีด้วยนะคะ